ทุกคนนี่หมึกนะ น้ำ ดูแลด้วย
ไม่เอา ไม่โวยวายนะครับ
อยู่กับไอ้น้ำเนี่ยระวังตัวหน่อยนะ
มันอะหัวไม่ค่อยดีหรอกแต่แม่งว่ายน้ำเก่ง แม่งก็เซ็กจัดเลย
ดูด้วยกันปะมึงไปดูนู้นเลยกูชอบดูมาเวล
ถ้ามันหน้ามืดอะมันจะมาเอาเว้ย
เราเคยเจอที่ไหนปะหน้าคุ้นๆนะ มึงอย่าทำอะไรกูนะกูไหว้แล้วกูไปนอนห้องอื่นก็ได้
นี่มึงไม่สบายปะเนี่ย แต่ก่อนกูไม่สบายอ่ะพ่อกูก็จะกอดกูเงี้ย คือหายทุกครั้งเลย มองอะไรวะ
มึงชอบดาราคนนี้เหรอ
นมใหญ่ตัวขาวหน้าก็สวย แม่ของลูกกูเลยนะเว้ย
พี่ช่วยสอนผมว่ายน้ำได้ไหมอ่ะ
เด็ดสักแค่ไหนเชียววะ
โอ๊ยยังชอบผู้หญิงอยู่ใช่ปะ
ไอ้หมึก กูอนุญาตให้มึงงอนกูได้นะเว้ยแต่กูไม่อนุญาตให้มึงไปไหน
ทำไมมึงไม่บอกกู ว่านุ่นเป็นแฟนมึง
นุ่นต้องทำขนาดนี้อ่ะ
นอนไม่หลับหรอครับโค้ช
ถ้าอยากให้กลับบ้านนะ เอาคนอื่นออกไป กูไม่ให้มึงไปเว้ย
มึงมันเห็นแก่ตัว
อย่าเก็บมันไว้หากไปเจอใครที่แคร์ เพราะถ้าหากแพ้ คนที่เราแคร์ไม่มีวันรู้เลย
Baby, when you look up in the sky, can you see the sunlight? I believe that we can get so high, we can fly to the sky.
พี่หุ่นดีจังเลยอะ ไอ้เหี้ย